รักเรามีช่องว่าง สิบสี่ ชั่วโมง และความแน่นอนเป็นศูนย์แพร สถาปนิกสาวในเมืองตะวันออก ต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้แสงสลัวของโคมไฟ ในขณะที่ กรณ์ วิศวกรซอฟต์แวร์ในเมืองตะวันตก กำลังเริ่มต้นวันใหม่ภายใต้แสงนีออนของออฟฟิศ ชวนฟังนิยายเสียงเรื่องรักในตารางเวลา บทที่หนึ่ง แสงสลัวและเสียงกระซิบแพรรู้สึกถึงน้ำหนักของเปลือกตาที่หนักอึ้งและปิดลงช้าๆ เหมือนผ้าม่านผืนหนาที่ค่อยๆ บดบังฉากละครที่น่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเธอ เสียงของกรยังคงดังชัดเจนมาจากลำโพงในโทรศัพท์ แต่เสียงนั้นเริ่มกลายเป็นเสียงกระซิบที่ไกลออกไปเรื่อยๆ ตามแรงโน้มถ่วงของความง่วงที่ดึงรั้งเธอ แล้วเมื่อเช้าฉันก็เจอโปรแกรมเมอร์คนใหม่ ที่เพิ่งย้ายมาจากเฮ แพร คุณยังอยู่กับฉันไหม แพรสะดุ้งตัว ดวงตาคู่สวยพยายามปรือขึ้นสู้กับแสงสีขาวจัดจ้าที่เล็ดลอดมาจากหน้าจอโทรศัพท์ เธอเหลือบมองนาฬิกาแขวนผนังในคอนโดของตัวเองศูนย์นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที เป็นเวลาเกือบตีหนึ่งของเมืองตะวันออกที่เธอกำลังอยู่ส่วนบนหน้าจอของกรแสงสว่างจ้าสาดเข้ามา ก่อนนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานในออฟฟิศอันเงียบสงบของเขา เสื้อเชิ้ตถูกใส่ไว้อย่างเป็นระเบียบ ทรงผมเรียบร้อย ไฟนีออนสีขาว เหนือศีรษะส่องให้เห็นแก้วกาแฟใบโตที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นของเช้าวันใหม่ในเมืองตะวันตก แสงนั้นดูคมชัดและกระฉับกระเฉงผิดจากสภาพของเธอลิบลับอยู่ค่ะ ขอโทษค่ะ ฉันแค่ เมื่อกี้คุณพูดถึงโปรแกรมเมอร์คนใหม่เหรอคะ แพรฝืนยิ้มแม้จะรู้สึกว่ามันยากเย็นแสนเข็ญที่จะยิ้มให้ดูเป็นธรรมชาติในเวลานี้ เธอรู้ดีว่ารอยยิ้มปลอมๆนี้อาจจะถูก ความหน่วงของสัญญาณทำให้ดูตลกขบขันไปกว่าเดิมเสียอีกใช่เขาดูมีไฟมาก ก่อนว่าพลางจัดเอกสารบนโต๊ะ เขาเพิ่งพูดถึงไอเดียเจ๋งๆที่ฉันต้องรีบสรุปก่อนประชุมตอนสิบโมง คุณโอเคไหม ดูเหมือนคุณเหนื่อยมากเลยนะแพรพิงศีรษะกับหมอนนุ่ม เธอมองดูแสงเงาในห้องตัวเอง แสงสลัวสีส้ม จากโคมไฟข้างเตียงให้ความรู้สึกอบอุ่นทว่าความอบอุ่นนั้นกลับยิ่งเน้นย้ำถึงความเงียบเหงาที่รายล้อมเธอฉันไม่ได้เหนื่อยแค่กาย ฉันเหนื่อยกับการถูกแบ่งแยกด้วยแสงและเวลาแบบนี้ ฉันโอเคค่ะ แค่เพิ่งเสร็จจากนั่งเขียนแบบที่ต้องแก้อีกแล้ว แพรตอบเสียงเบาอึมคุณต้องเข้าประชุมใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ ไปทำงานของคุณเถอะก่อนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ใบหน้าหล่อเหลาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นนั้นฉายแววผิดหวังเล็กน้อยที่เขาพยายามซ่อนเอาไว้การเชื่อมต่อที่กำลังจะขาด แพรผมรักคุณนะ เดี๋ยวผมว่างเมื่อไหร่จะโทรกลับไปหาใหม่ แพรรับคำด้วยเสียงงัวเงีย ฉันก็รักคุณค่ะ ทำงานให้สนุกนะคะ เมื่อหน้าจอโทรศัพท์เปลี่ยนเป็นสีดำสนิท แพรก็ล้มตัวลงนอน เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะจมดิ่งลงสู่ห้วงนิทรา เธอรู้ว่าก่อนได้เริ่มต้นวันใหม่ของเขาแล้ววันใหม่ที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ การประชุมที่เร่งรีบ และแสงสว่างของความก้าวหน้า ส่วนเธอต้องจบ วันที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าไปตามลำพังที่มุมห้องยังมีกระดานไว้บอร์ดเล็กๆที่ถูกวาดด้วยมือ รูปภาพของดวงอาทิตย์สองดวงถูกวาดอยู่เคียงคู่กัน ดวงหนึ่งส่องแสงจ้าอยู่เหนือเมืองตะวันตก อีกดวงหนึ่งกำลังลับขอบฟ้าในเมืองตะวันออก เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่สมบูรณ์แบบ แต่ไม่เคยอยู่ร่วมในเวลาเดียวกัน บทที่สอง ชั่วโมงที่เงียบงันวันศุกร์ที่อ่อนล้าแพรพยายามอย่างหนักที่จะไม่ปล่อยให้ความอ่อนล้าทางร่างกายมาทำลายความพยายามทางอารมณ์ของเธอ เธอทำงานมาตลอดทั้งสัปดาห์ในฐานะสถาปนิกที่ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายบนไซต์งานที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเสียงเครื่องจักรเย็นวันศุกร์ แพรเดินโซเซเข้าห้องพักในคอนโดทันทีที่ประตูเปิด กลิ่นของฝุ่นปูนซีเมนต์และเหงื่อยังติดอยู่บนเสื้อผ้า แต่ก่อนที่จะได้อาบน้ำ อาการปวดศีรษะที่รุนแรง ก็พุ่งเข้ามาโจมตีเธออย่างไม่ทันตั้งตัว มันคือผลรวมของความเหนื่อยล้าสะสมและการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพไม่นะไม่ใช่ตอนนี้สิ เธอภาวนาในใจเธอรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลา นี่คือเที่ยงคืนของวันศุกร์ที่เมืองตะวันออก และเป็นเพียง ช่วงบ่ายต้นๆของวันศุกร์ในเมืองตะวันตกที่กรอยู่ เธอรู้ว่ากรจะต้องยุ่งอยู่กับการเตรียมสรุปผลงานก่อนหมดสัปดาห์อย่างแน่นอน เธอพยายามส่งข้อความหาเขาโดยที่นิ้วมือสั่นเทา แพรนกรฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยค่ะ ปวดหัวมาก คิดว่าน่าจะเป็นไข้ถ้าคุณว่างเมื่อไหร่ช่วยโทรหาหน่อยนะคะ ขอโทษที่รบกวนเวลาทำงานค่ะ หลังจากส่งข้อความ เธอพยายามลากตัวเองไปหายาที่ตู้เก็บของ แต่ร่างกายของเธอไม่ฟังคำสั่ง แพรทรุดตัวลงบนโซฟา โลกหมุนเคว้งคว้าง แสงไฟสลัวจากห้องนั่งเล่นดูพร่ามัวไปหมด ก่อนที่ความร้อนรุ่มจะแผ่ซ่านไปทั่วตัวเธอพยายามโทรหาเบอร์ของกรอีกครั้ง แต่เสียงตอบรับอัตโนมัติก็ดังขึ้นมาพร้อมถ้อยคำที่บาดใจ โทรศัพท์ถูกปิดเสียงชั่วคราวปิดเสียงเป็นคำที่เจ็บปวดสำหรับความสัมพันธ์ทางไกล มันคือการประกาศว่า งานของคนหนึ่งได้สำคัญกว่า ความเป็นอยู่ของอีกคนในชั่วขณะหนึ่งด้วยสัญชาตญาณสุดท้าย แพรตัดสินใจโทรหาคนเดียวที่เธอรู้ว่าสามารถมาถึงเธอได้เร็วที่สุดในเวลานั้น เก๋เพื่อนในยามฉุกเฉินเก๋มาถึงในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ใบหน้าของเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าแต่มีความรับผิดชอบเต็มเปี่ยมฉายแววความเป็นห่วงใหญ่บ้า ทำไมไม่บอกเร็วกว่านี้ เก๋บ่น แต่ก็รีบช่วยประคองแพรไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดอย่างรวดเร็วหมอวินิจฉัยว่าเป็นไข้หวัดที่มาพร้อมกับความอ่อนเพลียสะสม แพรได้รับยาและต้องรับการให้น้ำเกลือในขณะที่สายน้ำเกลือไหลช้าๆ เข้าสู่ร่างกาย แพรก็รู้สึกถึงความอ่อนแอ ไม่ใช่แค่อ่อนแอทางร่างกาย แต่เป็นความเปราะบางที่เกิดขึ้นเมื่อคุณตระหนักว่าคุณไม่สามารถพึ่งพาคนรักได้อย่างทันท่วงทีในยามฉุกเฉิน เธอหลับไปในโรงพยาบาลและตื่นขึ้นอีกครั้งเมื่อถูกเก๋ประคองกลับมาที่ห้องพัก ในความมืดสลัวของยามเช้าตรู่ของวันเสาร์ เธอเห็นกระดาษโน้ตแปะอยู่บนตู้เย็น ซื้อโจ๊กไว้ให้แล้ว อย่าลืมกินยา พักผ่อนให้เต็มที่นะยายสถาปนิก จากเก๋ข้อความที่ถูกทิ้งไว้เมื่อความปวดหัวทุเลาลง แพรเหลือบมองโทรศัพท์ ยี่สิบสี่ ข้อความเข้า และสี่สายไม่ได้รับ ทั้งหมดมาจากกรเธอเห็นเวลาของข้อความแรกที่ถูกส่งมาเมื่อประมาณ สิบสาม ชั่วโมงที่แล้ว ช่วงดึกของวันศุกร์ที่เมืองตะวันตกก่อนตีหนึ่งสิบห้านาทีแพร ผมเพิ่งเห็นข้อความเมื่อคืน โทรหาผมเดี๋ยวนี้ แพรตระหนักว่าเขาคงเพิ่งเห็นข้อความหลังจากเสร็จงานและเปิดเสียงโทรศัพท์เมื่อคืน ความรู้สึกผิดหวัง ความโกรธ และความเหงาที่สะสมมาตลอดคืนก็ปะทุขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้ เธอรู้สึกว่าความพยายามที่จะเข้าใจตารางงานของเขานั้นได้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว เธอพิมพ์ข้อความกลับไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่สนใจว่าตอนนี้ที่เมืองตะวันตกจะเป็นช่วงบ่ายแก่ๆ ที่กรอาจจะกำลังเริ่มวันหยุดสุดสัปดาห์แพรบ่ายสองครึ่ง ไม่เป็นไรค่ะกร ไม่ต้องโทรมาแล้ว ฉันโอเคแล้ว เก๋พาไปโรงพยาบาลเมื่อคืนคุณไม่จำเป็นต้องกังวลคำว่าคุณ ที่ถูกเน้นหนักด้วยตัวหนาเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดถึงรอยร้าวที่เกิดขึ้น ความรู้สึกของการเป็นคนแปลกหน้าในยามที่ต้องการกันมากที่สุด และเป็นหลักฐานว่าเวลาได้เข้ามาทำลายความรู้สึกของพวกเขาอย่างสมบูรณ์แล้ว บทที่สาม ชั่วโมงที่ถูกขโมยข้อความสุดท้ายจากแพรยังคงบาดตากรบนหน้าจอโทรศัพท์คุณไม่จำเป็นต้องกังวลคำว่า คุณ นั้นเยือกเย็นและห่างเหินราวกับเขาเป็นเพียงคนรู้จักที่ทำงาน ไม่ใช่คนรัก เขาใช้เวลานับชั่วโมงที่เหลือของวันเสาร์ในเมืองตะวันตกไปกับการจมดิ่งในความรู้สึกผิด เขามองออกไปนอกหน้าต่างออฟฟิศที่ว่างเปล่า แสงอาทิตย์ยามบ่ายที่กำลังตกดินที่นี่ช่างดูอบอุ่นและเป็นมิตรเหลือเกิน ซึ่งตรงข้ามกับความรู้สึกของเขาในตอนนี้ก่อนตระหนักว่าเขาพลาดไปแล้ว เขาพลาดช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุดของแพร เพียงเพราะเขาเลือกที่จะปิดเสียง เพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จที่เขาตั้งใจไว้เขาตัดสินใจทันที เขาจะยอมเสียสละสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนทำงานในเมืองตะวันตก นั่นคือชั่วโมงแรกของเช้าวันอาทิตย์ ที่ควรจะเป็นการพักผ่อนอย่างแท้จริงก่อนเปิดตารางเวลาโลกอีกครั้งห้าโมงเย็นวันเสาร์ที่นี่ คือเจ็ดโมงเช้าวันอาทิตย์ ที่เมืองตะวันออก เขาควรจะนอนพักผ่อน แต่เขาเลือกที่จะเตรียมวิดีโอคอล เขาไม่ได้สนใจเรื่องการนอนอีกต่อไป สิ่งเดียวที่เขาสนใจคือการได้เห็นและได้ยินแพรวิดีโอคอลในยามเช้าตรู่เมื่อวิดีโอคอลเชื่อมต่อ ภาพใบหน้าของแพรก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เธออยู่ในห้องที่แสงอ่อนโยนของยามเช้าสาดส่องเข้ามา ผิวของเธอยังดูซีดและดวงตาดูเหนื่อยล้า เธอสวมเสื้อยืดตัวหลวมๆที่กรจำได้ว่าเป็นเสื้อที่เขาทิ้งไว้เมื่อครั้งที่มาเที่ยวด้วยกันสวัสดีค่ะ แพรเอ่ยเสียงเบา สีหน้าดูประหลาดใจที่เขาโทรมาในเวลานี้แพร ผมขอโทษก่อนเปิดบทสนทนาทันที ไม่มีการอ้อมค้อม เขาไม่ได้ถามว่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง เพราะเขารู้ดีว่าคำถามนั้นไร้ความหมายเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาทำพลาดไปผมไม่รู้จะพูดอะไรดี กรเอนหลังพิงเก้าอี้ ดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนล้าจากการอดนอนและความรู้สึกผิด เขายอมรับว่านี่คือความจริง ผมไม่ได้ปิดเสียงเพราะผมไม่อยากคุยกับคุณแต่ผมผมกำลังประชุมเพื่อสรุปงานใหญ่ ผมคิดว่าแค่ชั่วโมงเดียวคงไม่เป็นไร แต่ผมลืมไปว่าชั่วโมงเดียวของผม มันคือช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดของคุณเขาเห็นน้ำตาคลอเบ้าของแพร แต่เธอก็พยายามกลั้นไว้ การที่เขายอมรับความผิดโดยไม่มีการแก้ตัว ทำให้กำแพงในใจของแพรเริ่มสั่นคลอนคุณรู้ไหมก่อนแพรพูดเสียงสั่นเมื่อคืนฉันไม่ได้กลัวแค่ความป่วย แต่ฉันกลัวความจริงที่ว่า ฉันไม่สามารถพึ่งพาคุณได้ในยามฉุกเฉินเพื่อนร่วมงานที่ฉันเพิ่งรู้จักเมื่อไม่กี่เดือน กลับเป็นคนที่มาถึงฉันได้เร็วกว่าคนรักที่คบกันมานานหลายปีนี่คือสิ่งที่ระยะทางทำกับเราก่อนเงียบไปพักหนึ่ง ความเงียบนั้นหนักอึ้งพอๆกับสิบสี่ชั่วโมงที่พวกเขาไม่ได้คุยกันผมรู้ก่อนพูดแต่ผมไม่ได้โทรมาเพื่อแก้ตัว ผมโทรมาเพื่อ ขอโอกาสชดเชยเขาชี้ไปที่มุมหนึ่งของห้องที่เขาอยู่คุณเห็นกล่องนั้นไหมบนโต๊ะข้างๆเขา มีกล่องกระดาษขนาดกลางวางอยู่ผมตัดสินใจว่าจากนี้ไปวันหนึ่งเราจะมี ชั่วโมงที่ถูกขโมย ที่เป็นของเราโดยเฉพาะเขาหยิบผ้าปิดตาขึ้นมาผมจะสวมผ้าปิดตาและคุณช่วยบอกผมถึง รายละเอียดของการไปโรงพยาบาลเมื่อคืนได้ไหมผมอยากจะรู้สึกถึงความกลัวของคุณอยากจะฟังทุกอย่างที่ผมพลาดไปโดยไม่มีภาพของงานหรือความสำเร็จมาขวางกั้นแพรผ่อนลมหายใจยาวความโกรธของเธอเริ่มคลายลงเมื่อเห็นความพยายามที่จริงจังของเขาคุณจะปิดตาทำไมคะเธอถามเพื่อให้ผมมองเห็นแค่คุณด้วยเสียงของคุณกรสวมผ้าปิดตา และภาพบนหน้าจอของเขาก็หายไปเหลือเพียงเสียงของเขาเท่านั้นแพรเริ่มเล่าเรื่องราวเมื่อคืนของเธออย่างช้าๆนี่คือการเยียวยาแรกที่เกิดขึ้นจากการที่คนหนึ่งยอมสละแสง การมองเห็น และอีกคนยอมปล่อย เสียง ของความปวดร้าวออกมาเมื่อแพรเล่าจบ ก่อนก็ถอดผ้าปิดตาออกดวงตาของเขาแดงก่ำไปด้วยความรู้สึกผิด เขาจ้องมองหน้าจอด้วยความรักและความมุ่งมั่นขอบคุณนะครับที่ให้ผมได้ยินผมสัญญาแพร ผมจะไม่ให้ เวลา มาทำลายเราได้อีกแล้ว บทที่สี่ ความจริงที่อยู่ห่างกัน เจ็ดพัน ไม่การนับถอยหลังที่สดใสหลังจากเหตุการณ์ไข้หวัดและความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ทั้งกรและแพรต่างก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ด้วยความระมัดระวังมากขึ้นพวกเขายึดมั่นกับคำสัญญาเรื่องชั่วโมงที่ถูกขโมยและเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหัวข้อสนทนาของทั้งคู่หมุนเวียนอยู่กับสิ่งเดียวเท่านั้นทริปที่กำลังจะมาถึงพวกเขาตัดสินใจนัดเจอกันที่เมืองรอยต่อโดยลงทุนซื้อตั๋วเครื่องบินและจองโรงแรมด้วยเงินเก็บที่ตั้งใจไว้สำหรับอนาคตการเดินทางครั้งนี้เป็นมากกว่าวันหยุดพักผ่อนมันคือการพิสูจน์ว่าความรักของพวกเขาแข็งแกร่งกว่าระยะทางจริงๆอีกสองวันเท่านั้นแพร ผมแทบจะนับวินาทีรอก่อนบอกเธอในวิดีโอคอลครั้งหนึ่งใบหน้าของเขามีความสุขและตื่นเต้นอย่างแท้จริงแพรหัวเราะคิกคักขณะที่จัดกระเป๋าฉันทำเล็บสีใหม่เลยนะคะ ห้ามให้งานอะไรมาขวางเราได้อีกแล้วนะคะไม่มีทางครับก่อนตอบอย่างหนักแน่นไม่มีอะไรสำคัญกว่าการได้กอดคุณแล้วการแจ้งเตือนในนาทีสุดท้าย สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนเที่ยวบินของกรแพรอยู่ในช่วงบ่ายของวันศุกร์เธอยิ้มอย่างร่าเริงเพราะกำลังจะเลิกงานแล้วไปทำธุระสุดท้ายเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางขณะที่โทรศัพท์ของเธอสั่นพร้อมการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันวิดีโอคอลเป็นกรแต่ใบหน้าของเขาบนหน้าจอดูเหมือนกระดาษที่ถูกยับยุยี่ด้วยความเครียดก่อนเกิดอะไรขึ้นคะคุณดูซีดไปหมดแพรวางกระเป๋าลงกับพื้นความตื่นเต้นเมื่อครู่มลายหายไปทันทีแพรเสียงของกรแหบพร่าผมนั่งอยู่ที่สนามบินมาตั้งแต่เช้าแล้ว ผมกำลังจะขึ้นเครื่องบิน แต่ผมเพิ่งได้รับอีเมลจากฝ่ายกฎหมาย เขาหยุดหายใจไปครู่หนึ่ง ราวกับกำลังรวบรวมความกล้าที่จะพูดสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิต โปรเจกต์ใหญ่ที่ผมดูแลอยู่มีปัญหาบักสำคัญ ถูกค้นพบและเป็นบัก ที่ผมเป็นคนเขียนโค้ดหลักๆ มีเพียงผมคนเดียวที่รู้รายละเอียดการทำงานทั้งหมด ถ้าผมบินตอนนี้ บริษัทจะเสียหายมหาศาล และผมอาจถูกฟ้องร้องได้แพรนิ่งเงียบไป เธอรู้สึกราวกับว่าเลือดในร่างกายของเธอกำลังเย็นลงอย่างช้าๆ หมายความว่ายังไงคะ กรณ์เสียงของเธอเริ่มสั่นหมายความว่า ผมไปไม่ได้แล้ว แพรผมต้องกลับไปที่ออฟฟิศตอนนี้เพื่อแก้ไขโค้ดทั้งหมด ผมขอโทษ ผมยกเลิกเที่ยวบินไปแล้วแพรเดินถอยหลังไปพิงผนัง ดวงตาจ้องมองกระเป๋าเดินทางที่เปิดอยู่บนพื้น เสื้อผ้าทุกชิ้นที่เธอเลือกมาอย่างตั้งใจเพื่อการเจอกัน ครั้งนี้คุณคุณเลือกงานอีกแล้วเหรอคะ คำถามนั้นไม่ได้ออกมาจากความโกรธ แต่มาจากความเจ็บปวดที่บาดลึกถึงขั้วหัวใจก่อน เราแลกอะไรกันไปบ้าง เราเอาความไว้ใจเข้าแลกกับการเดินทางครั้งนี้ คุณรู้ไหมว่ามันสำคัญกับเราแค่ไหน ผมรู้ และมันไม่ได้ง่ายสำหรับผมเลย กรตะโกนตอบกลับมาทางหน้าจอ เป็นครั้งแรกที่เธอได้ยินเขาสูญเสียการควบคุมอารมณ์เช่นนี้ ผมต้องยอมเสียเงินทั้งหมดที่เราเก็บมา ผมต้องยอมเสียคุณไปเพราะงานบ้าๆ นี่ แต่ถ้าผมไม่กลับไป ผมจะไม่มีอนาคตที่จะอยู่ร่วมกับคุณได้อีกเลย แต่ในห้วงเวลาแห่งความเจ็บปวดนั้น แพรไม่ได้ต้องการอนาคต เธอต้องการ ตอนนี้เธอมองไปยังแสงไฟของออฟฟิศที่ส่องประกายอยู่เบื้องหลังกร แสงนีออนสีขาวที่ดูเหมือนเย็นชาและเหินห่าง นั้นได้ขโมยเขาไปจากเธออีกครั้งแพรวางสายทันที โดยไม่พูดคำอำลาใดๆ เธอปิดเครื่องโทรศัพท์แล้วนั่งลงข้างกระเป๋าเดินทาง ร้องไห้เงียบๆเพราะรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่ความผิดหวัง แต่มันคือจุดจบของความเชื่อมั่นที่เคยมีต่อ ตารางเวลา และคำสัญญาที่พวกเขาสร้างขึ้นมาความจริงที่อยู่ห่างกัน เจ็ดพัน ไมล์ ได้ตอกย้ำว่าบางครั้ง แม้ความรักจะยิ่งใหญ่ แต่ก็ยังพ่ายแพ้ต่อความต้องการด้านเวลาและหน้าที่ในโลกแห่งความเป็นจริง บทที่ ห้า การประนีประนอมในเวลาที่แตกต่างกันหลังจากวันนั้น ความเงียบก็ได้เข้าครอบงำความสัมพันธ์ของกรและแพรอย่างสมบูรณ์ การสื่อสารของพวกเขาถูกจำกัดไว้แค่การอัปเดตสถานะสั้นๆ ผ่านข้อความที่ไม่ตอบโต้กัน กรรู้ดีว่าการทำงานที่ยาวนานกว่า สี่สิบ ชั่วโมงติดต่อกันเพื่อแก้ไขบั๊กสำคัญนั้นได้ช่วยชีวิตอาชีพของเขาไว้ แต่ก็ได้แลกมาด้วยการทำลายความเชื่อมั่นที่เปราะบางของแพรอย่างสิ้นเชิงตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านไป กรพยายามโทรวิดีโอคอลหาแพรในช่วงเวลาปกติของพวกเขา แต่แพรไม่รับสายเลยแม้แต่ครั้งเดียว เธอไม่ต้องการเห็นใบหน้าที่มีแสงนีออนของออฟฟิศเป็นฉากหลังอีกต่อไป เธอต้องการเวลาในการซ่อมแซมความรู้สึกที่แตกสลายด้วยตัวเองในที่สุด กรก็เข้าใจว่าเขาไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยการแก้ตัวผ่านเสียงหรือภาพบนหน้าจอ แต่ต้องใช้การกระทำที่จริงจัง เขาตัดสินใจเขียนจดหมายยาวด้วยลายมือ และส่งมาถึงแพรผ่านบริการจัดส่งด่วน โดยหวังว่าสัมผัสของกระดาษและน้ำหมึกจะช่วยสื่อสารสิ่งที่จอภาพไม่สามารถทำได้แพรรับจดหมายในเช้าวันหนึ่ง และเมื่อเปิดอ่าน เธอก็พบกับคำยอมรับความจริงที่เจ็บปวดผมไม่ได้ยกเลิกเที่ยวบินนั้นเพราะผมเลือกงานเหนือคุณแพร ผมยกเลิกเพราะผมกลัว ผมกลัวว่าถ้าผมเสียงานนี้ไป ผมจะไม่มีความมั่นคงเหลือพอที่จะสามารถสร้างอนาคตที่เราฝันไว้ร่วมกันได้อีกเลย ความกลัวนั้นใหญ่กว่าความรักไปเพียงชั่ววินาทีเดียว และผมขอโทษที่ทำให้คุณต้องเผชิญหน้ากับความกลัวของผมเพียงลำพังผมรู้ว่า ความรัก ในแบบรักทางไกลไม่ได้ต้องการแค่ความไว้ใจแต่ต้องการ ความแน่นอน ที่จับต้องได้ แพรผมขอเสนอสัญญาใหม่ที่ไม่ได้เขียนลงบนหน้าจอ แต่จะเขียนลงบนปฏิทินจริงๆของเราเมื่อแพรอ่านจดหมายจบในเช้าวันนั้น ซึ่งเป็นช่วงกลางคืนของกรเธอก็ตัดสินใจที่จะโทรหาเขาในทันที แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่แปลกที่สุดสำหรับเขากรรับสายด้วยสีหน้าอ่อนล้าและคาดหวัง เขารอสายนี้มานานเกินไปคุณพูดถึงสัญญาใหม่แพรเริ่มขึ้นฉันไม่อยากได้ยินคุณพูดถึงอนาคตที่เราไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่แล้วค่ะผมรู้กรตอบอย่างหนักแน่นผมจะไม่พูดถึงอนาคตที่คลุมเครืออีกต่อไปเขาแสดงกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาบนหน้าจอ ซึ่งเป็นแผนการเงินและการจัดสรรวันลาที่ถูกคำนวณมาอย่างละเอียด มันดูเหมือนตารางงานที่ซับซ้อน แต่มีเพียงตัวเลขที่แสดงความมุ่งมั่นเท่านั้นผมได้คุยกับบริษัท และปรับตารางงานให้ยืดหยุ่นขึ้น รวมถึงการจัดสรรเงินเก็บใหม่ เราจะหยุดพูดถึงการย้ายถาวรไปก่อน แต่เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าแก่นของความแน่นอนขึ้นมาแทนแก่นของความแน่นอน แพรเลิกคิ้วก่อนยิ้มออกมาเล็กน้อย ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเราจะนัดเจอกันที่ เมืองรอยต่อ หรือเมืองกลางอื่นๆที่เหมาะสม ทุกๆ เก้าสิบ วัน โดยไม่มีข้อยกเว้น เว้นแต่ว่าจะมีเหตุสุดวิสัยที่เกี่ยวกับชีวิตเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องงานก่อนเน้นย้ำคำว่าไม่เป็นเรื่องงานเราจะทำให้การเจอกันเป็น ส่วนหนึ่งของตารางเวลาชีวิต เหมือนการหายใจ เราจะรู้ว่าไม่ว่าชีวิตจะวุ่นวายแค่ไหน อีก เก้าสิบ วัน เราจะได้สัมผัสกันและอยู่ร่วมในเวลาเดียวกันแพรมองไปที่ตารางที่กรโชว์อยู่บนหน้าจอ ตารางนั้นเต็มไปด้วยช่องว่างของเวลาและตัวเลขงบประมาณที่คำนวณอย่างรอบคอบ มันคือการออกแบบอนาคตที่เป็นจริงที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยมีมาน้ำตาของแพรไหลออกมา ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะความโล่งใจและการเห็น ความพยายามที่จับต้องได้ ของคนที่เธอรักทุก เก้าสิบ วันแพรพึมพำฉันชอบมันค่ะ ก่อน ฉันยอมรับสัญญานี้เช้าวันอาทิตย์ถัดมา แพรตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่แตกต่างออกไป เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และกดวิดีโอคอลหากรโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบเวลากรรับสายทันที เขาไม่ได้อยู่ในชุดทำงาน แต่เป็นเสื้อยืดธรรมดาที่ดูผ่อนคลายอรุณสวัสดิ์ครับแพรยิ้มกว้างสวัสดีครับกรตอบกลับพร้อมรอยยิ้มที่สดใสคุณรู้ไหมว่าตอนนี้กี่โมงที่นี่ ไม่รู้ครับแพรตอบอย่างไม่แยแส และฉันไม่สนด้วยแพรเดินออกไปที่ระเบียง พลางชี้กล้องโทรศัพท์ไปที่ดวงอาทิตย์ยามเช้าที่กำลังขึ้นสู่ท้องฟ้าสีทองตอนนี้ที่นี่กำลังสวยมากเลยค่ะกรยิ้มและพยักหน้า เขายังคงอยู่ในเมืองตะวันตก แต่เขาก็เดินออกไปที่หน้าต่างเช่นกัน เขายื่นมือออกไปราวกับจะสัมผัสแสงแดดที่แพรกำลังแบ่งปันให้เขาเห็นขอบคุณนะครับที่แบ่งปันแสงของคุณให้ผมอีก แปดสิบเก้า วัน เราจะได้สัมผัสแสงนี้ด้วยกันความรักของพวกเขาไม่ได้เอาชนะระยะทางได้ในทันที แต่พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะควบคุม เวลา และทำให้ความแน่นอนกลายเป็นความโรแมนติกที่ยั่งยืนที่สุด บทส่งท้าย เวลาที่บรรจบกัน สนามบินของเมืองรอยต่อ เก้าสิบ วันต่อมา แพรยืนอยู่หน้าประตูผู้โดยสารขาเข้าของสนามบินนานาชาติในเมืองรอยต่อที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่สวยงาม เธอรู้สึกถึงความตื่นเต้นที่ปะปนกับความกลัวเล็กน้อย กลัวว่าความรักที่สมบูรณ์แบบบนหน้าจอจะแตกสลายเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความจริงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ความกลัวนั้นน้อยกว่าความแน่นอนที่ก่อนสร้างขึ้นมา เธอสวมเสื้อโค้ทตัวโปรด และถือสมาร์ทโฟนที่ถูกปิดเสียงไว้แล้ว เธอต้องการให้ความสนใจทั้งหมดอยู่กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และเธอก็เห็นเขา ก่อนเดินออกมาจากฝูงชนในชุดที่สบายๆแต่ดูดี เขามีรอยยิ้มที่กว้างที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็น ไม่ใช่รอยยิ้มที่ต้องพยายามทำระหว่างการโทรศัพท์ แต่เป็นรอยยิ้มที่ผ่อนคลายและเป็นอิสระ ความกดดันของเขตเวลาได้ถูกทิ้งไว้ที่อีกซีกโลกหนึ่งแล้ว เขาเห็นแพร ดวงตาของทั้งคู่สบกันโดยไม่มีหน้าจอมาคั่นกลาง ไม่มีแสงนีออนที่เย็นชา มีเพียง แสงแดดสีทองของเมืองรอยต่อ ที่สาดส่องลงบนใบหน้าของเขา ก่อนปล่อยกระเป๋าเดินทางลงกับพื้น และเดินตรงมาหาเธออย่างไม่ลังเล วินาทีที่แขนของกรโอบรอบตัวเธอ แพรก็รู้ทันทีว่า นี่คือความจริง ไม่ใช่การสัมผัสที่เธอต้องจินตนาการผ่านวิดีโอคอล แต่เป็นน้ำหนักตัวที่แท้จริง กลิ่นหอมจางๆของน้ำหอมที่คุ้นเคย และเสียงหัวใจที่เต้นอยู่ในหูของเธอ แพรกรกระซิบข้างหูเธอคุณรู้ไหมว่าการได้กอดคุณโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่โทรศัพท์หมด มันรู้สึกดีขนาดไหนแพรหัวเราะออกมาอย่างโล่งใจ น้ำตาแห่งความสุขก็ไหลรินออกมาอย่างห้ามไม่ได้ฉันคิดถึงคุณมากค่ะ ก่อนคิดถึง ความไม่ดีเลย ของคุณกรผละออกมาเล็กน้อยเพื่อมองใบหน้าเธออย่างชัดเจน เขาใช้ปลายนิ้วเช็ดน้ำตาให้เธออย่างอ่อนโยนผมก็คิดถึงคุณผมคิดถึงการได้อยู่ในเวลาเดียวกันกับคุณการออกแบบความโรแมนติก เมื่อพวกเขามาถึงโรงแรมเล็กๆ ที่จองไว้ทั้งคู่ไม่ได้รีบร้อนไปที่ไหน พวกเขาเลือกที่จะนั่งลงบนระเบียง ชมวิวเมืองที่อยู่เบื้องหน้าและดื่มกาแฟในเวลาเดียวกัน เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนผมเตรียมตารางเวลาไว้แล้วก่อนยื่นสมุดโน้ตเล็กๆให้เธอเป็นแผนที่สำหรับสามวันนี้ เราจะไปดูสถาปัตยกรรมที่คุณชอบ ไปร้านกาแฟแปลกๆและมี ชั่วโมงที่เงียบสงบโดยไม่มีโทรศัพท์ แพรเปิดดูตารางนั้น มันไม่ได้แน่นขนาดไปด้วยแผนที่ต้องทำ แต่มีเพียงจุดนัดหมายเล็กๆ น้อยๆ และมีช่องว่างขนาดใหญ่ที่เขียนว่าเวลาของเราซึ่งมีขีดเส้นใต้หนาๆฉันชอบครับแพรยิ้มแต่ มีสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องทำก่อนแพรเดินไปที่หน้าต่างห้องพัก เธอเปิดผ้าม่านออกกว้าง และชี้กล้องโทรศัพท์ ที่ถูกปิดการใช้งาน ไปที่ดวงอาทิตย์ที่กำลังส่องแสงอยู่บนท้องฟ้าของเมืองรอยต่อก่อนเธอเรียกเขามานี่สิ ลองมองดูสิก่อนเดินเข้ามาหาเธอ พวกเขายืนเคียงข้างกัน และมองไปยังดวงอาทิตย์เดียวกัน ดวงอาทิตย์ดวงเดียวที่ทั้งคู่สามารถแบ่งปันได้โดยไม่มีความต่างของเขตเวลานี่คือแสงอาทิตย์ของเราแพรก็เล่าแสงนี้บอกเราว่า ตอนนี้ เราอยู่ด้วยกัน เราอยู่ในเวลาเดียวกันก่อนโอบไหล่แพรอย่างอ่อนโยนใช่ครับ แพร และเราจะทำให้แน่ใจว่าแสงนี้จะกลับมาหาเราอีกครั้งในอีก แปดสิบเก้า วันข้างหน้าพวกเขาก้มหน้าลงและจูบกันอย่างแผ่วเบา เป็นจูบที่เปี่ยมไปด้วยคำมั่นสัญญาที่ชัดเจนและจับต้องได้ ความรักของพวกเขาไม่ได้เอาชนะระยะทางได้ด้วยปาฏิหาริย์แต่ด้วยความตั้งใจ ความเข้าใจ และความแน่นอนของการได้บรรจบกันในเวลาที่กำหนด ขอบคุณที่เข้ามาฟังนิยายเสียงในวันนี้ หากคุณชอบฟังนิยายเสียงแฟนตาซี อย่าลืมกดติดตามอ่านให้ฟัง Channel Read ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ มีนิยายเสียงแฟนตาซีให้คุณได้ฟังทุกสัปดาห์